อะไรเอ่ยอมอยู่ในปากแต่ไม่อยากกลืน ขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์อธิบายให้เป็นของที่
เออลง
お前はもう死んでいる。
สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ เฮ้ยเราเรียนเหรอ ทุกคนครับอย่างที่น้องๆทุกคนเห็นครับตอนนี้เรามาอยู่กับน้องแอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือ
หนีแม่มา
ไม่ใช่เอาไม่หนีอ่ะเดี๋ยวบอกคนดูก่อนพี่เชื่อว่าตอนเนี้ยคนนั่นจะคิดกัน
เออใช่
เอ้ยพี่เป็ดมาถ่ายตอนกลางคืน
เอ้ยกุ๊กกิ๊ก
นอนด้วยกันเหรออยู่ด้วยกันเหรอคือตอนเนี้ยตอนที่ถ่ายอยู่อ่ะมันเป็นเวลาหนึ่งทุ่มก็เดี๋ยวเราใช้เวลาถ่ายคลิปเนี้ยไม่นานครับประมาณแบบไม่น่าถึงชั่วโมงพอเสร็จเนี่ยผมก็จะขับรถไปส่งน้องเขาที่หอครับแม่ครับไม่ต้องห่วงนะครับดีกว่าผมก็พาแล้วครับแม่นะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมดูแลน้องอย่างดีครับถือว่าแม่เชื่อปะ
ไม่ไม่เชื่อ
อ่ะก็วันเนี้ยที่พี่ชวนหนูมาที่ห้องเนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ย
มันดูแปลกๆวะนะ
คือ มันไม่แปลกใจเย็นก็ดีฟังก่อนอ่ะเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำก็คือวันนี้พี่ชวนหนูมาที่เนี่ย
หรอโอเค
เอาง่ายๆกูชวนมึงมาเล่นเกม
อ๋อ
อ่ะโอเคป่ะ
โอเค
ก็วันนี้อ่ะพี่มีเกมมาให้หนูเล่นมันไม่ใช่เกมธรรมดาเว้ยมันเป็นเกมแบบทดสอบทดสอบว่าแบบหนูเนี่ยความแบบความสไลด์
คืออะไร
นี่ พี่ไม่อยากพูดคำหยาบอย่าพี่พูดคำหยาบดีเออเดี๋ยวแม่หนู
อ๋อ คนดีเหรอ
เดี๋ยวแม่แบบเห็นว่าแบบเออเนี่ยพี่เป็นคนไม่ดีด่าหนูอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเออแต่ถ้าแม่มาอยู่เนี่ยเป็นเกมที่ทดสอบความจังไร
อืม
เอาง่ายๆเป็นแค่เกมทายคำยกตัวอย่างนะอะไรเอ่ยเป็นผู้ชายและเป็นผู้ให้กำเนิดเรา
มาก พ่อ
อ่ะง่ายแค่นี้เลย
จริงเหรอง่ายเหรอ
เออ ง่ายแค่นี้เลยไม่มีอะไรมาก
จริงเหรอ สบาย
บอกแล้วง่ายๆ
โอเค
และก่อนไปเริ่มคลิปพี่บอกก่อนพี่มีรางวัลให้
รางวัลเหรอ
เอาไปตังค์ไหม เอางี้พี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดคำถามถ้าเกิดหนูตอบถูก
อู้
เป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเล็กเอาไว้ร้อยหนึ่งพอเป็นเด็กเป็นเล็กอะอายุน้อยอยู่เดี๋ยวเยอะดูกิ๊กก๊อกวะ
กิ๊กก๊อกว่ะ ร้อยหนึ่งกิ๊กก๊อกว่ะ
เออแป๊บนึงพี่พี่หามันมีสิบเอ็ดข้อใช่ไหม
อืม
พี่ขอให้หนูตอบได้แค่ห้าข้อ
ห้าข้อก็ง่ายๆปะ
อ่ะก็ก็ถ้าเกิดตอบเกินห้าข้อเดี๋ยวพี่ซื้อ AirPods ให้
จริงปะ
เอาไว้เรียนออนไลน์
ได้
โอเคป่ะ AirPods แต่ถ้าตอบถูกไม่ถึงห้าข้อ
เอา อ่ะ อะไร เป็นไร
คันหน้าคันหน้าถ้าเกิดทำไม่ถึงห้าข้อไปเป็นตากล้องให้พี่หนึ่งวันง่ายๆแต่ต้องถ่ายดีๆนะถ่ายไม่ดี
อ๋อ ได้
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบความแบบสไลด์ในตัวน้องแอร์กันดีกว่าครับผมไปข้อแรกข้อหนึ่งอะไรเอ่ยไม่เหม็นเมื่อลองดม
ความสั่นอะไร ไม่เหมือน มันไม่เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลย
ไม่ อันนี้ง่ายๆเลยเถอะ
จริงเหรอ
อะไรเอ่ยไม่เหม็นเมื่อลองดมคิดดีๆ
แล้วเขาพูดได้เหรอ
พูดได้พูดได้มีมีคำตอบยัง
มีแล้วก็หอยไง
คิดเฮ้ย
ก็ หอยวะ
คิดดีๆคิดดีๆไม่เหม็นเมื่อลองดมมั่นใจว่าว่าหอย
หอย
หอยเป็นคำตอบสุดท้าย
หอยทำไม
ตอนนี้พี่คิดว่าหนูใสๆนะ
ทำไมอ่ะก็หอยไง
ไม่หอย
ไม่หอยแล้วอะไร
คำตอบคือหอม
หอมเหรอ
ก็ไม่เหม็นเมื่อลองดม
อะไรวะไม่เหม็นเออ
อ้าว ไม่เหม็นก็หอมไง
อ่ะ
หอยอะไรเธอหอยไหน
ก็หอยไงแบบหอยลายผัดหอยลาย
หอยลายเหรอไม่ใช่
คำถามต่อไป
แค่คำถามแรกก็รู้แล้วนะครับว่าน้องแอร์เป็นคนยังไงเอาจริงจบคลิปกันนะพี่รู้แล้วเป็นคนยังไงกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
นี่แก้ตัวนี่แก้ตัว
อ่าโอเคอ่ะพร้อมยังข้อต่อไปครับผมข้อสองอะไรเอ่ยอมอยู่ในปากแต่ไม่อยากกลืน ขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์
เออลงตัวใบมันแปลกๆอ่ะ
มันไม่แปลกไม่แปลก
จริงเหรอ
อะไรเอ่ยอมอยู่ในปากแต่ไม่อยากกลืน
เธอแม่ด่า พี่เป็ดทำพี่เป็ดเป็นคนทำ
แม่ใจเย็นครับแม่ใจเย็นกันนะผมผมไม่เกี่ยวนะแม่ผมไม่เกี่ยวนะอ่ะพี่ใบให้เป็นของที่ อันนี้พี่ใบให้เลย
โอเค
ตั้งตั้งแต่เราเจอกันมาหนูทำก็ก็บ่อยนะ
อะไรวะ
พี่คิดว่าหนูอ่ะก็เจอแต่พี่ก็อาจจะเจอบ่อยกว่า
อะไรวะ
ทีนี้เธอง่ายๆอมอยู่ในปากแต่ไม่อยากกลืน
มันพูดไม่ได
มันพูด้ได้มันพูดได้
มันพูดไม่ได
มันพูด้ได้มันพูดได้
จริงเหรอ
เออพูดได้คนกรุงเทพพูดกันหมดมีคำตอบไหมครับ
มีแล้ว
อะไรเอ่ยอมอยู่ในปากแต่ไม่อยากกลืนคำตอบคือ เออ
แล้วมันไม่ใช่ยังไงอะคอควาย
ไม่ใช่มันไม่ใช่ คาย
อ๋อ อะไรวะอมอยู่ใน
อมอยู่ในปากแต่ไม่อยากกลืนก็คายทิ้งดิเอ้าถูกป่ะอ่ะหนูเคยคายป่ะเออพี่ก็คายบ่อยแบบของเผ็ดอะไรของไม่อร่อยก็คายคายคายเออเห็นป่ะ
อมอยู่ในปาก แล้วพี่คายไปก่อนหนูอะ
พี่ก็คายบ่อยเพราะมันเผ็ดไงบางทีมันเผ็ดเกินแล้วก็คาย
อ๋อของเผ็ดใช่ปะ
เออ
น่ากลัวว่ะ
อืม
มันคนมีอะไรแย่กว่านี้อะไรเอาดิ
แสบจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ ข้อสามครับอะไร ไอสิ่งสิ่งเนี้ยโดนกระทำอ่ะ คุณจะคุณจะร้องแล้วคุณก็จะตื่นเต้นเลือดจะสูบฉีด
อะไรวะ เธอแกล้งเขาปะเนี่ย
ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้งอะไรที่แบบเจอแล้วมันจะแบบตื่นเต้นสูบฉีด
มันมันการกระทำ
คิดอะไรอยู่ก็ตอบเลยง่ายๆตอบตามความคิดเธอ
เออแล้วเขาไม่รู้ว่ามันอะไรวะ
อันนี้ไม่รู้จริงเหรอ
เขาเป็นคนอย่างนี้เหรอวะครั้งนี้มันต้องใช่อะไร
เอาเธอ อ่ะลองดูอ่ะ
คิดดีไม่ได้เลย
เอาง่ายๆเอาง่ายอ่ะใบให้แล้วกันเมื่อกี้หนูถามว่าเป็นกริยาไหมถูกไหมมันมีกริยาแล้วมันก็มีกรรม คำหน้าเนี่ยคือกริยาคำหลังคือกรรมเรียนอังกฤษมาใช่ไหมคำหน้าเป็น verb คำหลังเป็น adjective
อะไร object ดิกรรม
เออเออเป็นเป็น object คำหน้าเป็น verb คำหลังเป็น
อ่ะ
object ไอสิ่งสิ่งเนี้ยอะไรเอ่ยเมื่อได้แบบทำแล้วคุณจะร้องกรี๊ดร้องแบบ แล้วก็ตื่นเต้นเออ
เธอมันชัดเจนแล้วอ่ะมัน
อ่ะเพื่อ AirPods พร้อมยังตอบครับ
เย็ดเย็ด เธอ แล้วถ้ามันไม่ใช่มันจะเป็นอะไรอ่ะ
ร้องกรี๊ดตื่นเต้นเห็นผี
เห็นผี
เอ้าหนูเห็นผีหนูหนูกรี๊ดปะ
ก็มันก็อาจจะไม่ต้องลองกรีดไม่ต้องตื่นเต้นก็ได้ปะ
เอ้าเอ้ามันก็ต้องตื่นเต้นปะร้องกรี๊ดหนูก็ต้องร้องปะเออ
อืม
ไหนบอกว่าพี่เป็ดดูใสๆวัยรุ่นชอบฝนตกทีไรบอกตลอดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูไปปักตะไคร้ให้ปักตะไคร้ให้
เห็นผียังไงวะ
ต่อไปข้อสี่ครับผม
อีกแล้ว อีกแล้วคือเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ข้อสี่นะอะไรเอ่ยผู้ใหญ่ชอบเหมือนเดิมเลย
มันเดิมเลยเหรอ
เนี่ยคำเหมือนเดิมป่ะ
เขาไม่กล้าตอบแล้วอ่ะ
อะไรเอ่ยผู้ใหญ่ชอบอาจจะถูกก็ได้เธอคนนี้
จริงเหรอครั้งนี้น่าจะถูกใช่ปะ
เพราะผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่ชอบกันอ่ะ
มันมันต้องมีใช่ไหมจริงเหรอ
เออ
เยอะเยอะ ถูกไหม ก็เธอบอกเหมือนเดิ
ไม่ใช่
ม เขาพี่บอกเหมือนเดิม
แม่หนูจะด่าผม
พี่เป็ดแกล้ง
พี่ไม่ได้บอกเลยหนูตอบเองอ่ะผู้อะไรเอ่ยผู้ใหญ่ชอบเด็กดี
อะไรวะผู้ใหญ่ชอบ อ๋อ
เอ้าก็ผู้ใหญ่ก็ต้องชอบเด็กดีเด็กดื้อผู้ใหญ่บางทีก็แบบซนๆผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบถูกไหมเด็กมันดื้ออ่ะ สี่ข้อผ่านไปครับทุกคนตอนนี้ยังไม่ถูกสักข้อเลยแอร์พอดก็ได้แล้ว
ทำใจเลยโอ้ชัดเจนเลย
ใจเย็นใจเย็นข้อห้าครับผมอะไรเอ่ยอยู่บนอกข้างซ้าย อันนี้ง่าย
หัวนม
เอ้ยถูก
ได้ข้อหนึ่งแล้ว หัวนมไงก็ถูก
หัวใจ
เอาไม่ใช่แล้วมันทำไมหัวใจหัวนมก็ได้
แต่จริงตอบหัวนมก็ได้แหละแต่ว่าแบบ
ได้เหอะข้อเนี้ยอยู่ข้างซ้ายหัวใจทำไมเขาถือหัวนมอ่ะ
เธอหมกมุ่นเหรอ
พี่เป็ดแกล้ง
ไม่ใช่เกี่ยวเลย ผมไม่เกี่ยวเลยครับทุกคน
พี่เป็ดตั้งใจ
ผมไม่เกี่ยวแต่ว่าอันนี้ถือว่าให้แล้วกันคำตอบจริงพี่อะคือหัวใจ
ทำไมพี่ไม่ตอบหัวใจวะ
เพราะว่าหนูเป็นคนสันไลหนูเป็นคนสันไลเอออ่ะต่อไปข้อหกครับผมอะไรเอ่ยเหลืองอลามบานสะพรั่ง
อะไรวะอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้จริงอะไรวะอันนี้อะไรวะดอกไม้
ไม่รู้จริงเหรอไม่รู้จริงเหรอ ดอกดอกไม้ใกล้แล้วดอกไม้ใกล้แล้ว
ใช่วะใช่ใช่ปะ
ดอกดอกไม้ดอกไม้ใกล้สีเหลืองอลามมาเถอะเหลืองอลามบานสะพรั่งอ่ะพี่ไม่ให้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้
ดอกทองดอกทอง ดอกทอง ก็เธอบอกว่าใช่อ่ะตรงตัวเลยพี่บอกตรงตัว่
ไม่ใช ออกดอกเหลืองอลามก็ดอกไม้บานสะพรั่งคือมันออกดอกมันดอกทองไม่ได้
มา แม่ค่ะเขาแน่เลย
acting แหละ
เออใช่จริงๆแล้วเขารู้ตั้งแต่แรกแล้ว
หรอ acting เหมือนจริงเลยเนี่ย ทุกคนคิดว่า acting เหรอทุกคนทุกคน acting อะ
ทุกคนก็คิดเหมือนเขา
ไม่น้องๆโอ้โหออกดอกน้องๆเด็กดีอ่ะน้องๆอ่ะคนไหนคิดเหมือนคนนี้ไหม คิดไหมเออคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้อยากรู้
พี่คนดีขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่บอกแล้วว่าดีกว่าพี่ก็ผ่าแล้วอ่ะต่อไปข้อเจ็ดครับไม่ตอบถูกไงดิเออเธออย่าแกล้งตอบผิดเยอะดิแกล้งตอบผิดหมดมันก็ไม่สนุกดิเธอ
จริงเหรอ ก็มันไม่รู้จริงเอ้ยเขารู้เออใช่เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วจริง
อ่ะต่อไปอะไรเอ่ยน้องแอร์ชอบและเป็นสิ่งที่พี่เป็ดมีติดตัว
คำแรกมันแปลกๆอะ
<laughs> คิดก่อน
อะไรวะเธอเขารู้แค่คำแรกอะเธอเป็นสิ่งที่เธอมีติดตัวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเธอชอบด้วยนะอย่าลืมนะ เป็นสิ่งที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของพี่เลย
คิดดีไม่ได้
อ่ะคำแรกคือเลย
ฮัมฮัม ไม่ใช่ใช่ไหมล้อเล่น
พี่มีไอ้สิ่งเนี้ยแบบมากด้วย
เป็นไรวะสิ่งของเหรอ
สิ่งของไหม สิ่ง
หลอกอีกแล้ว
สิ่งของไหมพูดยากอ่ะตอบ
เขาพูดได้เหรอ เธอแล้วเธอมันมีติดตัวใช่ไหมคือติดอยู่ที่ตัวใช่ปะ
<laughs> เธอ โน อ่ะ ใช่ติดตัวติดตัว
อ้าวมันติดตัวมันจะชัดเจนอ่ะเธอ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คิดในนี่อีกอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่อ่ะ
ผ่านมาหกข้อหนูตอบไปหมดแล้วทุกคนรู้หมดแล้วเออไม่มีอะไรเสียเธอไม่มีอะไรเสียแล้วเพราะฉะนั้นแบบเต็มที่เพื่อถูกเพื่อถูกเธอ
จริงเหรอไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหม จริงเหรอก็ถูกแอบผักสัญชาตญาณ
ข้อนี้อาจจะถูกก็ได้ ไหนมาดูกันสิว่าสัญชาตญาณแบบเด็กภูเก็ตเขาเป็นยังไงกันตอบครับ
หำฉันหำฉัน แล้วมันติดตัวแล้วเธอบอกว่าติดตัวถ้ามันไม่ใช่ครั้งเนี้ย
ขำขันเป็นสิ่งที่พี่มีติดตัวขำขันอารมณ์ขำขันไงเอ้าหนูไม่ชอบบอกเวลาพี่เป็นคนขำขันอะเออเห็นไหม
อะไร หำฉัน
ขำฉันว่าซ่านนะ แม่รู้ว่าเป็นคนอย่างนี้แม่รู้ป่ะ
ไม่ไม่จริง
แม่ไม่รู้เพื่อนรู้ป่ะ
เพื่อนรู้เพื่อนก็เหมือนกันเลยเพื่อนก็เหมือนกันเลยเขาจะไม่ยอมคนเดียวอะดิ
อ๋อเพื่อนรู้แต่ที่บ้านไม่รู้อ่ะต่อไปข้อที่แปดครับผม
ใช่ใช่ โอ้โหย
อะไรเอ่ยปวดร้าวทรมาน
เธอเขาไม่สามารถเลือกอะไรเขาไม่สามารถตอบอย่างอื่นได้มันคือมีอยู่ไม่กี่อัน
บะเอาใบป่ะ
ไม่ต้องไป
น่าจะเป็นกริยา บอกยากอ่ะ
เออแล้วมันชัดเจนอ่ะ
เออแต่เอาง่ายๆอ่ะไอ้กริยาคำเนี่ยเวลาแบบเราทำหรือแบบเราพบเจอแล้วเนี่ยเราจะปวดร้าวเราจะทรมาน
อ่า
เราจะแบบกระอึกกระอักเราจะแบบ
คันเนื้อคันตัว
เออขั้นหนึ่งขั้นตัวแบบ
ไม่ใจเย็นดิ
เออสาธิตนะถ้าสมมติถ้าเกิดพี่แบบมีกริยาเนี่ยพี่ทำเนี่ย
อุ้ยเธอชัดเจนนะ ครั้งที่สุด โอเคเห็นภาพแล้วโอเคไหม เอาก็อยู่มา มันมีอยู่คำเดียวคำเนี้ย
คือเห็นปุ๊บขึ้นมาในหัวเลยเหรอ
ใช่
อ่ะตอบครับ
เงียนเงียน
กลัว
มันมีอยู่แค่คำเดียว
เคียน
ฮะ
เรียกว่าเคียนปะเคียนตีอ่ะ
ไม่รู้จัก
เคียนอ่ะเคียนตี
มันเงียน
มันไม่เนี่ย
ก็ท่าเมื่อกี้
เอ้าเราเคียนตูดมาไงโอ๊ยเอ้าเธอเด็กๆเธอไม่เคยแบบส่งการบ้านอ่ะใช่ป่ะตอนเด็กเขาแบบไม่ส่งการบ้านแล้วครูก็แบบไม้เรียวมามาเคี่ยนตีเขาอ่ะเขาโดนหน่อยอ๋อ
อะไรวะ
ท่าทีไม่เหมือนคนโดนเคี่ยนยังไงวะ
เขาว่าคนอื่นเขากินเหมือนเขา เขาจะไม่ยอมเป็นไอ้คนเดียวต่อไปอะไรอีกวะ
ทำไมเป็นคนผันนี่คนดำผันนี่นี่อ่ะแปดข้อผ่านไปครับทุกคนถูกหนึ่งเก้าสิบสิบเอ็ดเหลืออีกสามข้อ
เขาไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะพี่ขอแค่ตอบถูกอีกข้อหนึ่งพี่ให้เลยอ่ะต่อไปข้อที่เก้าทำได้ครับเพื่อ AirPods อะไรเอ่ยเหม็นฉุนจมูก
ข้อเดียวอ่ะ อันนี้โอเคเขาตั้งสติก่อน
เหม็นฉุนจมูกอ่ะพี่ใบให้ไอ้กลิ่นที่แบบเหม็นฉุนจมูกเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง
ห้อง แบบเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอุ้ยอุ้ยมึงกลิ่นสาบมึงปะเนี่ยอะไรเงี้ย
เธอแกล้งเขาอ่ะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งอีกเหตุการณ์หนึ่งป่ะอันนี้พี่คิดนะหอพวกแบบมหาลัยอะไรเงี้ยน่าจะมีกลิ่นนี้เยอะพอรู้ไหมป่ะ
หนูดูแลรักษาตลอด
รู้อะไร
สาม ก็ที่บอกอะ
ไม่ใช่สาบไอ้นั้น
อะไร
สาบสี
ทับสีคืออะไรวะ
สีใหม่ไงทาสี
อ๋อ แล้วมันเหม็นฉุนจมูก
เอาเธอกินสีเหม็นนะ
จริงเหรอ
เออ
จะต้องพบแพทย์ไหม ไม่คิดเหมือนเขาหรอ
หนูหนูไม่หนูไม่ต้องพกแป้งหนูไม่ต้องมันไม่ได้เรื่องแย่อะไร
อ๋อหนูอยู่กับพี่เยอะเกิน
อีกสองข้อหนูทำไม่ได้จริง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 ้
เอ ยมันไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่เธอทำได้อ่ะต่อไปครับข้อที่สิบอะไรเอ่ยคนเป็นแฟนกันต้องเคยทำสิ่งนี้ครับ
สับ อะไรวะแต่เขารู้คำหลัง
คำหลังอ่ะอ่ะคำหลังคืออะไรก็เอาจริงวะพี่รู้กันว่าหนูคิดว่าอะไร
แล้วพี่ก็คิดเหมือนหนูใช่ปะ
ก็คิดเหมือนกันแต่จะถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่พี่คิดเหมือนกันนะ
จริงเหรอ อ่ะใบก่อนใบก่อน
ต้องเป็นแฟนเท่านั้นอะไอสิ่งสิ่งเนี้ยถึงจะเกิดขึ้น
ถึงจะทำได้
ต้องเป็นแฟนเท่านั้นเอ้ยแต่ก็ไม่แน่ว่ะเดี๋ยวนี้แม่งแบบไม่ได้เป็นแฟนกัน
เห็นไหมเธอพูดอย่างเงี้ยพี่พูดให้มันแบบ
ไม่ก็อันนี้เรื่องจริงแบบเออสมัยนี้แบบไม่ต้องเป็นแฟนไอสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ
จริงเหรอ แสดงว่าเขาคิดถูกแล้วดิข้อนี้แต่เขารู้ความหลังอ่ะแน่นอนถูก
คำหลังคืออะไร
หอย คำหลังคือหอยใช่ไหมคนดูก็คิดเหมือนเขา
คนดูมันซะ
ทุกคนก็คิดเหมือนหนู
อ่ะคำแรกอะไรถ้าคำหลังคือหอยอ่ะคำแรกคืออะไร
แบบ
แสบ
เธอมันไม่ใช่หรอ
แสบ แสบหนูคิดว่าแสบหอยเหรอ
ถูกใช่ปะ
คนเป็นแฟนกันต้องเคยทำสิ่งนี้แสบหอยคืออะไรครับไม่รู้เลยอ่ะ แสบ
เธอ
แสบแสบหอยคืออะไรเหมือนเหมือนไปกินของส้มตำมาแล้วแบบไปโดนน้องอะไรอย่างงี้เหรอ
น้องไหนวะ
แต่คำตอบไม่ใช่แสบหอย
ไม่ได้
คำสุดท้ายเอาบอกให้หอม
หอมแอบหอม
เออถูกต้อง
หนูว่าคนดีเหมือนกันนะเนี่ย
คนดีไอ้แสบหอยมาคนดี
ก็เคยทำร่วมกันก็แสบ
ทำอะไรกูทำอะไรกับมึงจะเป็น
ไม่ใช่เป็นถึงแบบคนเป็นแฟนกันไงมัน
เหมือนที่หนูแอบหอมพี่อะตอนนั้นพี่ยื่นคอเพราะพี่คันหนู ข้อสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวใบ
ข้อสุดท้ายต้องให้หนูถูกนะ
อาจจะใบเยอะใบเยอะ
แสบหอย
เฮ้ยมันจะมาแสบอะไรอีกอะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วครับอะไรเอ่ย รู้สึกไม่สบายถ้าอยู่ในลำคอ
มันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้
รู้เลยเหรอ
ใช่มันใครเห็นก็ต้องรู้
หรอ
อันนี้ต้องใช่ใช่ปะ
ถ้าถูกถ้าถูกพี่ให้สิบอันเลยใช้เสร็จแล้วทิ้งเลยเอาจริงพี่ซื้อให้สิบอันเลยอาจจะใบให้แล้วกันเป็น verb verb เป็น verb เป็นคำกริยาเฮ้ยมึงเมื่อวานกูตื้อตึ๊ดมาว่ะ
work โอเค ใช่ ใช่ จริงเหรอ
พี่คิดว่าเป็นคำที่วัยรุ่นใช้กันเยอะ
เขารู้แล้วว่างั้นนะเขาตอบเลยปะอ่า airport เตรียมตัว
อ่ะตอบเลย
ออกออก
ออกคืออะไรออก
occupation
ออกออกคืออะไร occupation เชียอะไร
occupation เขาหมายไม่ใช่ใช่ไหมเขาหมายถึง occupation เขาจะร้องเพลง
อ๋อเหรอ
ก็คือแบบกินข้าวไงแล้วสำลักอืม
สไลด์ยังไง
รู้สึกไม่สบายเวลากินข้าวมันอยู่ในลำคอใช่ปะรู้สึกไม่สบายก็ออกแบบเอ้ยมึง่
เอออ่ะ ไม่ใช ออกแบบ ไม่ใช่ออกอ้วก
อ้วกอะไรอ่ะ
อ้าวก็รู้สึกไม่สบายถ้าอยู่ในลำคอก็อ้วก
แล้วมันอ้วกอะไรมันออกเธอ
อ้วกอ้วก
ให้คนดูเขา เขาเหนื่อยกับ
เฮ้ยเอาจริงปะคือตอนแรกที่พี่แพ้คำถามมาพี่คิดว่าแบบเฮ้ยยังไงมันต้องสิบเอ็ดข้อทุกคนมันควรตอบถูกแบบสี่ห้าข้ออะไรเงี้ยไม่ถูกทุกอันเลยเหรอ หัวนมนี่อนุโลมให้นะจริงๆคือหัวใจ
หนูเป็นคนอย่างนี้เหรอ
เออหนูเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่เขาอันนี้จริงๆเขารู้แล้ว
เหรอ acting เหรอ
acting ได้เหอะข้อเนี้ยก็จะให้เหอะ
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าถ้าอยากได้พี่อนุโลมให้ก็ได้
อะไรเหรอ
ถ้าอยากได้ก็
พอแล้ว
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้เด็กกำลังโตเธอเดี๋ยวก็ต้องกินเยอะหน่อย เอ้ยไม่เม่งไม่เม่ง
お前はもう死んでいる。
อ่ะโอเคครับทุกคนก็สรุปนะ ก็ต้องโดนบทลงโทษที่เราบอกกันไว้
เอาทำอะไรวะ
ไม่เป็นตะกล้องไง
อ๋อเป็นตากล้อง
อ่ะว่างวันไหนเป็นตะกล้องให้พี่ด้วยหนึ่งวัน
ได้ครับ
โอเคบอกถ่ายดีๆนะเดี๋ยวคลิปไหนบอกถ้าถ่ายสั่นนะใครถ่ายไว้ไอสัตว์มึนที่โป่งน้องๆด่าน่ะระวังอ่ะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับไว้เดี๋ยวแบบถ้าเกิดแบบเออน้องแอร์ว่างๆคือมีหลายคนคอมเมนต์เฮ้ยเลยครับก็ได้แบบพี่เอาพี่แอร์มาถ่ายคลิปอีกครับอะไรเงี้ยคือน้องๆถามกันเยอะนะอ่ะก็จริงๆก็แบบอยากถ่ายทุกคนดูแหละแต่ว่าน้องเขาติดเรียนช่วงนี้แบบเรียนออนไลน์เยอะครับว่างแค่ไม่กี่วันอะไรเงี้ยก็แล้วเวลาน้องเขาว่างผมบางทีผมก็แบบไม่อยากกวนเลยก็ให้พักผ่อนอะไรเงี้ยสำหรับวันนี้ก็เท่านี้พอกันเดี๋ยวไปส่งน้องกันเดี๋ยวไม่ทันอุ้ยเธอไม่ทันเขาฟิลแล้ว
ใช่ ทัน
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เอามาเจอแค่ไหนเธอก็ต้องแพ้ลาครับว่าลาไปก่อนทุกคน เฮ้ยเป็นไร <laughs> ไปแล้วครับ